สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับปุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเมนูง่ายๆแต่อร่อยมาฝากค่ะ ผัดมาม่านั่นเองนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ผัดมาม่าง่ายๆค่ะ ทุกคนวันนี้ก็มีเส้นมาม่าลวกแล้วนะคะ ผักฉ่อยค่ะ เนื้อหมูไข่นะคะแล้วก็เครื่องปรุงของมาม่านะคะปุ้ยก็จะเติมด้วย ผงปรุงรสแล้วก็ ซอสหอยนางรมนะคะ ก็ไปชมกันว่าจะ เป็นแบบไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ทำกันเลยนะคะ ปุ้ยก็จะตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไป เราใส่หมูลงไปเลยนะคะทุกคน ผัดหมูรวนหมูให้สุกนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็พอนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วปุ้ยก็จะตอกไข่ใส่นะคะ เราก็จะยีไข่ออกนะคะ เดี๋ยวรอให้ไข่สุก นิดนึงก่อนนะคะ นี่ค่ะไข่ก็เริ่มสุกแล้วก็ ยีให้แตกออก แบบนี้นะคะ แล้วปุ้ยก็จะใส่ ผักลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ ผัดผักให้สุกนะคะ เดี๋ยวเราจะ ได้ทำขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวรอผักสุกก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคนผักก็เริ่มโอเคแล้วนะคะ ใส่เส้นมาม่าลงไปเลยเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะยีมาม่าให้ เส้น กระจายออกจากกันนะคะ แตกออกจากกันประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วปุ้ยก็จะ ฉีกเครื่องปรุง ลงไปนะคะ แล้วก็มีพริกป่นนิดหน่อยนะคะ ออกหรือเปล่า แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเรามาชิมรสชาติอีกทีหนึ่งว่าจะต้อง เติมผงปรุงรสหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราผัดค่อนข้างกระทะ ใหญ่นิดนึง เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนิดนึงนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปนิดนึงนะคะทุกคน นี่ค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ เมนูผัดมาม่านะคะเพื่อนๆ ง่ายๆ อร่อยด้วยนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ผัดมาม่าง่ายๆแต่อร่อยค่ะสำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน